ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีมอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอำเภอวารินชำราบ เทศบาลตำบลแสนสุขสืบสานงานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2565 โรงเรียนบ้านทุ่งขุนน้อยหนองจานวิทยาคว้ารางวัลชนะเลิศ รักบี้ฟุตบอล ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี 2565 กระทงปลาทูมอบสู่นกเพนกวินสวนสัตว์อุบลราชธานี ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี
การค้นหาตัวแทนภาคเพื่อก้าวเข้าสู่การเป็น 8 คนสุดท้ายของ The Star 2022 กำลังจะเริ่มต้นขึ้น
อายุ 15 ปีมาจากเชียงใหม่ค่ะ
15 เอง
แน่ใจใช่ไหมพร้อมจะฟัง
หยุด เฮ้ย
หยุดเล่นเกินเพื่อนเล่น
มาจากจังหวัดกระบี่ค่ะ
เธอที่มีแค่หมดแล้วช่วงนี้ระวังหน่อย
ชื่อปังปอนครับ จังหวัดกรุงเทพครับ
มีความเป็นไอ้เต้า
รู้ไหมว่าหนึ่งชีวิตของใคร
ชื่อแก้วนะคะ มาจากโคราชค่ะ
เพศเสื้อผ้าหน้าผมคงไม่ใช่เหตุผลที่จะเอามาด่ากันนะ
ทุกวันอาทิตย์เวลา 6 โมงเย็นทางช่องวัน 31
ดูทีวีกดเลข 31 ดูออนไลน์ดาวน์โหลดแอปวันดี
คุณมองเห็นอะไรในแสงสว่าง เห็นโลก เห็นความคิด เห็นความฝัน เห็นความรัก ความห่วงใย เห็นความใส่ใจ เห็นความสำเร็จ สำหรับเรา เรามองเห็นความสุข เพราะความสุขมักอยู่กับแสงสว่างเสมอ เราจึงมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อส่งมอบคุณภาพชีวิตที่ดี แก่คนไทยทุกคนด้วยความยั่งยืน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ 9 พฤศจิกายน 2565 วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ ระดับน้ำแม่น้ำมูลปี 2565 วันนี้วันที่ 9 พฤศจิกายน 2565 ระดับน้ำอยู่ที่ 8 เมตร 39 เซนติเมตร อ้างอิงจากระดับน้ำแม่น้ำมูลสถานี M7 สะพานเสรีประชาธิปไตย ณ เวลา 6 นาฬิกา มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีมอบถุงยังชีพ เพื่อช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ผู้ที่ประสบอุทกภัยในเขตพื้นที่อำเภอวารินชำราบ นายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีมนสง่าลีลาสง่างามหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลราชธานีนายกันตพลสุขสงฆ์นายอำเภอวารินชำราบลงพื้นที่มอบถุงยังชีพน้ำดื่มและรองเท้าบูทกันน้ำให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยบ้านบุ่งไหมหมู่ที่ 3 และหมู่ที่ 11 ตำบลบุ่งไหมอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน 500 ชุด จังหวัดอุบลราชธานีได้รับผลกระทบจากอุทกภัยส่งผลให้ราษฎรได้รับความเดือดร้อน 21 อำเภอ สถานการณ์คลี่คลายแล้ว 14 อำเภอ ด้านการดำรงชีพได้รับผลกระทบ 13 อำเภอ ปัจจุบันอพยพคงเหลือ 5 อำเภอ ได้แก่อำเภอเมือง อำเภอวารินชำราบ อำเภอตาลสุม อำเภอดอนมดแดง และอำเภอสว่างวีระวงศ์ จำนวน 20 ตำบล 104 หมู่บ้าน 5,296 ครัวเรือน 17,460 คน ศูนย์พักพิงชั่วคราว 87 จุด อพยพลดลงจากเมื่อวาน 386 ครัวเรือน 1,101 คน ศูนย์พักพิงลดลง 7 จุด พื้นที่การเกษตรได้รับผลกระทบ 20 อำเภอ คาดว่าจะได้รับความเสียหาย 368,825.75 ไร่ ส่วนพื้นที่ประมงได้รับผลกระทบ 15 อำเภอ คาดว่าจะได้รับความเสียหาย 1,610.95 ไร่ 9,232 ตารางเมตร ด้านปศุสัตว์ได้รับผลกระทบ 14 อำเภอ 712,355 ตัว อพยพสัตว์ 56,952 ตัว การฟื้นฟูหลังน้ำลดจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับวิศวกรจิตอาสา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมบ้านพักที่อยู่อาศัย โดยจะทำการรวบรวมข้อมูลเพื่อส่งต่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบภัยนอกจากนี้ยังมีส่วนราชการและภาคเอกชนลงพื้นที่เข้าช่วยเหลือฟื้นฟูทำความสะอาดหลังน้ำลดในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมอย่างต่อเนื่อง เทศบาลตำบลแสนสุขได้จัดประเพณีลอยกระทงเพื่อสืบสานประเพณีที่ดีงามของท้องถิ่นและเน้นตระหนักถึงคุณค่าของสายน้ำที่ต้องช่วยกันดูแลอนุรักษ์ค่ะ
ในชุมชนและส่งเสริม
คืนวันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 ที่วัดใหม่ทองสว่าง วัดก่อใน ตำบลแสนสุข อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เทศบาลตำบลแสนสุข จัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2565 ทั้งนี้เพื่อปลูกฝังประเพณีอันดีงามให้แก่เด็กและเยาวชน อีกทั้งยังเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ และส่งเสริมให้เกิดการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ และฟื้นฟูสืบสานส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทยให้คงอยู่สืบไป โดยมีนายทรงกรดไกลกังวาน นายกเทศมนตรีตำบลแสนสุข เป็นประธานเปิดงาน ท่ามกลางประชาชนและนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้าร่วมงานจำนวนมาก หลังพิธีเปิดงานนายทรงกรดไกลกังวานนายกเทศมนตรีตำบลแสนสุขพร้อมคณะผู้บริหารได้เยี่ยมชมกระทงที่แต่ละชุมชนส่งเข้าประกวดและร่วมลอยกระทงที่บริเวณสระน้ำภายในวัดใหม่ทองสว่างนอกจากนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมที่มาสร้างความเพลิดเพลินมากมายอาทิการประกวดหนูน้อยนพมาศการประกวดกระทงชุมชนการแสดงศิลปะวัฒนธรรมการจำหน่ายสินค้าโอท็อปตำบลแสนสุขการทำบุญตักบาตรพระประจำวันเกิดโดยทุกกิจกรรมได้รับความสนใจจากประชาชนจำนวนมากด้านพ่อค้าแม่ค้าที่มาจำหน่ายกระทงภายในงานต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าปีนี้คึกคักหลังจากที่มีการจัดงานห่างหายไป2ปีในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ประชาชนที่มาเที่ยวงานจำนวนมากเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีกระทงที่นำมาจำหน่ายจะเป็นกระทงลดโลกร้อนมีทั้งที่ทำจากต้นกล้วยกระทงจากขนมปังรูปการ์ตูนและกระทงที่สามารถเป็นอาหารปลาได้
My nickname is
ค่ะ และถือว่าเป็นรางวัลมากมายทีเดียวที่
ทีมนักเรียนจากโรงเรียนบ้านทุ่งขุนน้อยหนองจานวิทยาคว้ารางวัลชนะเลิศกับการแข่งขันกีฬารักบี้ฟุตบอล 7 คนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี 2565 ค่ะ ทีมนักเรียนโรงเรียนบ้านทุ่งขุนน้อยหนองจานวิทยาคว้ารางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬารักบี้ฟุตบอล 7 คนประเภทรุ่นอายุ 14 ปีชายดิวิชั่น 1 ในการแข่งขันกีฬารักบี้ฟุตบอล 7 คนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี 2565 โดยสมาคมกีฬารักบี้ฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ส่วนภูมิภาคประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 5-6 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมาณ สนามอรุณปรีดีดิลกมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม โดยดร.กฤติเดชสุขสารผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งขุนน้อยหนองจานวิทยากล่าวว่าจากการที่นักเรียนโรงเรียนบ้านทุ่งขุนน้อยหนองจานวิทยาคว้ารางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬารักบี้ฟุตบอล 7 คนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยในระดับภาคและเตรียมเข้าแข่งขันในระดับประเทศในวันที่ 11-13 พฤศจิกายน 2565 ที่จะถึงนี้ทางโรงเรียนเองก็ได้มีการสนับสนุนให้นักเรียนได้มีการเล่นกีฬาอยู่แล้วเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนห่างไกลจากยาเสพติดซึ่งเป็นนโยบายของดร.ถาวร คูณิรัตน์ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1ได้ให้มีการส่งเสริมทางด้านการกีฬา ในส่วนของการฝึกซ้อมทางโรงเรียนได้มีการฝึกซ้อมมาตั้งแต่ต้นปี มีการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้บริหารสถานศึกษา ครูในโรงเรียนผู้ปกครองในการหาทุนในการเดินทางไปแข่งขันในระดับภูมิภาค ส่วนทุนในการเดินทางไปแข่งขันในระดับประเทศ ทางโรงเรียนได้มีการระดมทุนกันเพื่อช่วยสานฝันให้กับนักเรียนได้มีโอกาสลงแข่งขันสนามจริง เพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสเท่าเทียมกับนักเรียนในกรุงเทพดร.กฤติเดชได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลราชธานีร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องๆ นักเรียนโรงเรียนบ้านทุ่งขุนน้อยหนองจานวิทยา ให้มีกำลังใจในการแข่งขัน คว้ารางวัลมาฝากชาวอุบล หากท่านใดที่ต้องการช่วยสนับสนุนสมทบทุนให้กับทีมโรงเรียนสามารถติดต่อมาได้ที่ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 081 919 4261
สวัสดีครับ ผมนายกฤติเดชสุขสาร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งขุนน้อยหนองจานวิทยานะครับจากการที่นักเรียน ของโรงเรียนบ้านทุ่งขุนน้อยหนองจานวิทยารุ่นอายุไม่เกิน 14 ปีชาย ได้ไปทำการแข่งขันกีฬารักบี้ 7 คนชิงแชมป์ประเทศไทยระดับภูมิภาค หรือระดับภาคอีสานและก็ได้แชมป์มานั้นนะครับ ก็ตอนนี้กำลังจะไปทำการแข่งขันในระดับประเทศ ในระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ โดยในโรงเรียนของเราเนี่ยนะครับได้สนับสนุนให้นักเรียนได้เล่นกีฬา เพื่อที่จะดึงเขาออกให้ห่างไกลจากยาเสพติดนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นนโยบายของท่านผู้อำนวยการเขตท่านดร.ถาวรคูนิรัตน์ซึ่งท่านได้ให้นโยบายมานะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนนั้นได้ห่างไกลจากยาเสพติด การสนับสนุนกีฬารักบี้ 7 คนนะครับ เราก็ได้ทำการฝึกซ้อมตั้งแต่ต้นปี เนื่องจากคุณครูนะครับได้รายงานให้กับผมได้ทราบ ก็มีการระดมทุนจาก คุณครูในโรงเรียน จากผู้บริหารจากเพื่อนนักเรียน จากผู้ปกครอง และก็คณะกรรมการฐานศึกษา ในการจัดสรรงบประมาณไปแข่งระดับภูมิภาคก็หมดงบประมาณประมาณ 25,000 บาทนะครับ ซึ่งงบประมาณตัวนี้ก็จะได้รับการสนับสนุนจากชุมชน ส่วนงบประมาณที่จะเข้าไปแข่งขันในระดับประเทศที่กรุงเทพมหานครนั้น ตอนนี้เราก็ยังมีการระดมทุนเพื่อที่จะสนับสนุนสานฝันให้นักเรียนบ้านนอกนะครับ ได้เข้าไปมีโอกาสได้สัมผัสกับสนามแข่งขันจริงระดับประเทศ เพื่อที่จะให้เขาได้มีโอกาสเท่าเทียมกับ นักเรียนในกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งทางเรียนเราก็พยายามระดมทุนให้ได้มากที่สุดนะครับ ซึ่งการแข่งขันจะเกิดขึ้นในวันที่ 11 ถึง 13 พฤศจิกายนนี้ครับ ฝากพี่น้อง ชาวอุบลราชธานีนะครับ ที่ จะส่งกำลังใจไปเชียร์ก็ติดตามในเพจของรักบี้ยูเนียนนะครับซึ่งจะมีการถ่ายทอดสดผ่านทางช่องเคเบิลนะครับก็ฝากให้พี่น้องชาวอุบลราชธานีทุกคนได้ร่วมเป็นกำลังใจ เพื่อสานฝันของนักเรียนบ้านทุ่งขุนน้อยหนองจานวิทยาเพื่อชื่อเสียงของชาวอุบลครับ หากพี่น้องชาวอุบลอยากจะร่วมสนับสนุนนะครับสานฝันกับนักเรียนก็ให้ ร่วมสนับสนุนมาที่บัญชีเงินรายได้ของสถานศึกษาโรงเรียนบ้านทุ่งขุนน้อยหนองจานวิทยาที่ลงในเพจของโรงเรียนได้เลยนะครับเพื่อเป็นงบประมาณสนับสนุนค่ารถค่าที่พักค่าอาหารสำหรับนักกีฬาในโอกาสนี้ขอกราบขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงครับ
ด้านครูเลิศสุขุมป่งสุดครูโรงเรียนบ้านทุ่งขุนน้อยหนองจานวิทยาผู้ฝึกซ้อมนักกีฬารักบี้ฟุตบอลในครั้งนี้ได้กล่าวว่าตนเองรับผิดชอบในการสอนรายวิชาสุขศึกษาพละศึกษาในความตั้งใจของตนคือเนื่องจากเป็นครูคืนถิ่นที่จะมาพัฒนานักเรียนในชุมชนอดีตตนเองเคยเป็นนักกีฬารักบี้มาก่อนเลยได้มาสานต่อให้กับนักเรียนซึ่งนักเรียนที่มาเข้าร่วมทีมนักกีฬารักบี้ฟุตบอลของโรงเรียนเป็นนักเรียนขยายโอกาสที่มีใจรักและมีความสนใจในการเล่นกีฬาทางครูเองได้มีการตั้งทีมมากว่า 4 ปีแล้วและมีการฝึกซ้อมนักกีฬามาโดยตลอดเห็นความสามารถความพยายามของนักเรียนเองจึงได้มีการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาหลายรายการในสนามต่างๆจนล่าสุดปีนี้ถือว่าเป็นการประสบผลสำเร็จคือได้รับรางวัลชนะเลิศและจะพัฒนาก้าวต่อไปในระดับประเทศ
ก็ชื่อคุณครูเลิศสุขุมพงสุด นะครับ เป็น บรรจุที่นี่มา 4 ปีแล้วครับ เป็นคุณครูโรงเรียนบ้านทุ่งขุนน้อยหนองจานวิทยา ครับ ก็รับผิดชอบใน ส่วนของการสอนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาครับจริงๆแล้วในความตั้งใจนะครับ ผมเนี่ยเป็นครูคืนถิ่น นะครับ ที่จะต้องมาพัฒนา นักเรียนในชุมชน ที่อยู่ใกล้เคียง นะครับ อย่างผมนี่เป็นคนอุบล นะครับ ก็มาบรรจุที่นี่ได้ 4 ปี แล้วก็ความตั้งใจนี่ก็คือ อยากพัฒนาเด็ก อย่างน้อยๆนะครับเอาเรื่องของกีฬาเข้ามา เกี่ยวข้องนะครับ ก็เลย อดีตนี่เคยเป็นนักรักบี้เก่า เคยเล่นรักบี้มาตั้งแต่ มัธยม นะครับ ก็เลยได้มาสานต่อที่นี่ จริงๆแล้วเราไม่มีการคัดเลือกหรอกครับ เราคัดเลือกด้วย ความสนใจของนักเรียน แล้วก็มาด้วยใจมาซ้อมด้วยใจมากกว่า เพราะว่าโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนขยายโอกาส คือ ไม่มีสิทธิ์เลือกเลยครับ ในการเลือกนักกีฬา
คือต้องมีใจรักมาก่อน
ครับต้องมีใจรักมาก่อน แล้วก็ให้ความสนใจ ครับกับกีฬา แล้วก็เด็กนี่ก็คือ อย่างเด็กกลุ่มนี้ก็คือเขาชอบกีฬาอยู่แล้ว นะครับทุกกีฬา ครับประมาณนั้นจริงๆเราฝึกซ้อมมานานแล้วนะครับตั้งแต่ผมมาบรรจุก็ประมาณ4ปีแล้ว แล้วก็พัฒนาเด็กมาเรื่อยๆนะครับจนได้ไปแข่งหลายๆรายการ แล้วก็ปีนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ในการทำทีมรักบี้ แล้วก็มี ส่วนของชมรมกีฬารักบี้ฟุตบอลเนี่ย มาช่วย ในการสนับสนุนในการสอนนักเรียนในการ จัดหาอุปกรณ์ ช่วยด้วย ครับ
สวัสดีครับผม เด็กชายศิลานาทีครับ เป็นนักกีฬารักบี้ในโรงเรียนทุ่งนอนหนองจานวิทยาครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายกิตติคุณสายนาทีครับ เป็นนักกีฬารักบี้ทุ่งน้อยเหมือนกันครับ
รู้สึกภูมิใจครับ ภูมิใจในทีมของเราที่ทำได้ครับ ก็เกินความคาดหมายอยู่ครับ ก็เราฝึกซ้อมหนักนะครับ เพื่อจะไปเอาชัยชนะมาได้ครับ
กว่าจะเข้าทีมก็ยากครับ กว่าจะมาคบกัน
ก็เวลาผิดพลาดเราก็ไม่ด่ากันครับ ก็ให้กำลังใจกันแบบเอาใหม่อะไรอย่างงี้ครับ ก็แบบเอาใหม่ เริ่มใหม่อะไรอย่างงี้ครับ ไม่ให้ท้อครับ ครับผม อนาคตก็อยากจะแบบ ไปเรียนต่อที่แบบเกี่ยวกับรักบี้อะไรที่อย่างงี้ครับ ก็อยากแบบติดทีมชาติอะไรอย่างงี้ครับ ก็จะฝึกซ้อมไปเรื่อยครับ ก็ชอบเตะฟุตบอลครับ
ฟุตบอลเปตองครับ
ก็ การเล่นกีฬาก็ดีครับ ดีกว่าไปมั่วสุมยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ มีเวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับในการเล่นกีฬาครับ
ไปติดตามชมบรรยากาศสีสันในวันลอยกระทงที่สวนสัตว์อุบลราชธานีค่ะ ได้ทำกระทงปลาทูจากธรรมชาติ เป็นอาหารนกเพนกวินนะคะ โดยมีน้องๆนักเรียนค่ะ ได้ร่วมเรียนรู้การทำกระทงและบูรณาการในเรื่องของการส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ด้วยค่ะ นายทิติพรทองดีพันธ์ผู้อำนวยการสวนสัตว์อุบลราชธานีได้ให้พนักงานสวนสัตว์จัดทำฐานลอยกระทงปลาทูให้นักเรียนที่เข้ามาทัศนศึกษาในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 ซึ่งเป็นวันลอยกระทง ซึ่งนักเรียนได้เรียนรู้การทำกระทงและบูรณาการในด้านการส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์โดยการใช้กระทงเป็นภาชนะจากธรรมชาติใส่ปลาทูให้อาหารนกเพนกวิน เกิดเป็นกระทงปลาทูป้อนนกเพนกวิน นอกจากจะได้สืบสานประเพณีการลอยกระทงของไทยแล้ว ยังเป็นกระทงที่ใส่อาหารให้สัตว์ เป็นการส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ ให้สัตว์ได้เรียนรู้ เกิดความแปลกใหม่ จากการให้อาหารที่แตกต่างจากเดิม ปรับวิธีการกินอาหารที่แปลกใหม่ ซึ่งเด็กๆต่างชื่นชอบและตื่นเต้นกับการลอยกระทงปลาทูป้อนนกเพนกวิน ครั้งแรกที่ได้มีกิจกรรมการลอยกระทงที่ต่างจากทุกๆปีที่เด็กๆเคยทำ และในส่วนของกระทงปลาทูที่ลอยในสระน้ำให้อาหารนกเพนกวินนั้น หลังจากป้อนอาหารเสร็จได้เก็บกระทงและดูแลความสะอาดทันทีเพื่อป้องกันนกเพนกวินกินวัสดุใบไม้ดอกไม้จากกระทงเพื่อสุขภาพของสัตว์และให้นักเรียนได้เรียนรู้กิจกรรมการเที่ยวชมสวนสัตว์ในฐานต่อไปพร้อมเข้าชมสวนสัตว์ด้านในในโซนแสดงสัตว์ทั้งนี้ผู้ที่สนใจนำนักเรียนนักศึกษามาทัศนศึกษาสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายการศึกษาสวนสัตว์อุบลราชธานีโทรศัพท์ 084-831-9311 เปิดบริการทุกวันเวลา 8:30 น.ปิดจำหน่ายบัตรในเวลา 16:30 น.ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตรราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ ราคาทองทองคำแท่งขายออก 29,600 บาท รับซื้อ 29,500 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 30,100 บาท ขายออก 28,970 บาท 76 สตางค์ ราคาน้ำมันดีเซล 34 บาท 94 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ E20 35 บาท 54 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 91 36 บาท 38 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 95 36 บาท 65 สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานี อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดประมาณ 33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 21 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดกูเดืออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา 17:36 นาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:57 นาที คุณผู้ชมคะกับรายการ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 2022 นี้นะคะ เปิดเวทีสู่ดวงดาวอีกครั้งค่ะ กับการกลับมาของรายการที่ทุกคนรอคอย The Star ค้นฟ้าคว้าดาว 2022 เวทีของคนที่มีฝันจากทั่วประเทศ พร้อมแล้วกับภารกิจเฟ้นหาดาวดวงใหม่ โดยการค้นหาตัวแทนจากทั้ง 4 ภาคเพื่อเข้ามาเป็น 8 คนสุดท้าย จากการตัดสินสุดเข้มข้นของ 3 คณะกรรมการที่มากด้วยความสามารถหนุ่มกลาดาเอนโดฟินและโดมจารุวัฒน์มาร่วมรุ้นร่วมเชียร์ค่ะว่าใครจะเปล่งประกายฉายความเป็นดาว และใครที่คนไทยทั้งประเทศจะเลือกให้ไปต่อเป็นเดอะสตาร์คนต่อไป ในรายการ The Star ค้นฟ้าคว้าดาว 2022 ทุกวันอาทิตย์เวลา 18 นาฬิกาทางช่องวัน 31 ค่ะ ดูทีวีกดหมายเลข 31 ดูย้อนหลังได้นะคะทางแอปพลิเคชัน oneD ดูได้ที่ oneD ที่เดียวค่ะคุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจอุบล VR Cable TV และเพจข่าวอุบลราชธานีโสภณเคเบิลทีวีรวมไปถึงช่อง 45 4Z New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือว่าจานสีส้มสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชมสวัสดีค่ะ